สำหรับเรื่องนี้ค่ะ สื่อต่างประเทศนะคะ มีการรายงานเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบ มีนาคมคือเมื่อวานนี้ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะคะ เรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สัญชาติโปรตุเกสมีชื่อว่าโซลองนะคะ แล่นไปชนกับเรือบรรทุกน้ำมันนะคะ ชื่อ Stena Immaculate นะคะ ซึ่งกำลังทอดสมออยู่ในทะเลเหนือ ห่างจากชายฝั่งอังกฤษไปประมาณ สิบ ไมล์ค่ะในพื้นที่ North Sea ฝั่งอังกฤษนะคะ แม้จะผ่านมาหลายสิบชั่วโมงแล้ว แต่ล่าสุดเนี่ยยังคงพบว่ามีเปลวไฟลุกไหม้ และที่น่าเป็นห่วงคือน้ำมันที่อยู่บนเรือนะคะ มันไหลรั่วลงสู่ทะเลด้วยนะคะ ทางด้านของผู้บัญชาการกองกำลังชายฝั่งสหรัฐอเมริกา แมทธิว แอตกินสัน กล่าวว่าสามารถที่จะให้การช่วยเหลือผู้โดยสารลูกเรือเนี่ยได้ สามสิบหก คน หนึ่งคนมีการนำส่งโรงพยาบาลเพราะว่าได้รับบาดเจ็บค่ะ ส่วนทางฝั่งลูกเรือที่สูญหายหนึ่งรายนะคะ เป็นลูกเรือของเรือโซลองนั่นเองนะคะ แล้วก็ขณะที่ทางด้านของนักวิชาการจากสกอตแลนด์แล้วก็อังกฤษเขาออกมาให้ข้อมูลนะคะ แสดงความคิดเห็นตรงกันเรื่องของน้ำมันนะคะ บอกว่ามันเป็นน้ำมันเครื่องบิน สามารถระเหยได้เร็วกว่าน้ำมันดิบก็จริงจึงอาจจะมีการสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้น้อยกว่าเหตุน้ำมันรั่วไหลในทะเลในครั้งอื่นๆในอดีต แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องพิจารณาด้วยว่าถึงแม้ว่ามันจะดูระเหยได้เร็ว แต่อัตราการรั่วลงไปสู่ท้องทะเลเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน แต่ก็เป็นห่วงอะค่ะ โดยเฉพาะความเสียหายทางทะเลที่มันก็ได้รับผลกระทบกันไปเต็มๆเลยนะคะ